วันนี้มาถนนคนเดินนะคะ ที่ Unseen Thailand กันเลยนะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ โอ้วันนี้คนคับคั่งเลยถนนคนเดินจังหวัดน่านนะคะ แบบ แน่นมากนะคะ มาดูกันสิคะว่าวันนี้ที่ถนนคนเดินจังหวัดน่านนะคะ มีอาหารอะไรอร่อยๆน่ารับประทานกันบ้างนะคะ วันนี้หมอนีน่าแม่นๆมา Unseen Thailand กันเลย ที่ถนนคนเดินจังหวัดน่านนะคะ โอ้ อาหารเพียบเลยนะคะที่นี่ อาหารการกินแน่นมาก โอ้โห หมูสะเต๊ะนะคะ ขอบอกว่า น่าทานมาก มีหมูสะเต๊ะ โอ้เดี๋ยวมาดูอาหารน่าทานน่าทานกันนะ เดี๋ยวซื้อผลไม้ดีกว่า ซื้อผลไม้ สั่งวันนี้สั่งเลยนะคะ เป็นผลไม้อร่อยอร่อยสั่งแล้ว โอ้นี่มีน้ำพริกอ่องแคบหมูนะคะ อาหารเยอะมากเลยที่นี่นะคะ เยอะจริงๆ คนก็เดินเยอะแน่นจริงๆเลยค่ะ โอ้มีขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวแซ่บๆ เครป โอ้ คนเยอะจริงๆนะคะ วันนี้ เยอะจริง ขอบอกนะคะว่าอาหารเยอะจริงๆเลยนะที่ถนนคนเดินจังหวัดน่าน โอ้มาดูอันนี้เป็น ขนมหอยคกชาววัง โอ้โห ขอบอกว่าชูชีร้านนี้น่าทานมากเลยค่ะ ชูชินะ มีหน้าทุกหน้าเลย น่าทานมากเลยชูชินี้ร้านนี้ อ่ะนะ ตัดเลยต่อแล้วเดินแล้วต้องเดินแล้ว วันนี้นะคะ สั่งซูชิร้านนี้กันเลยนะคะ น่าทานมีตั้งหลายไส้เลย
อ่ะแล้วนี่มันขายยังไงมาหุ้นกันฮะ
ซื้อห่อหมกเลย มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านนี้เลยสิบแถว อาหารเยอะมากค่ะ วันนี้คุณหมอก็ สั่งไปแล้วซูชินะคะ ที่นี่โอ้โห
เดินแยกได้
เยอะจริงๆ อาหารการกินแน่นมาก ส้มตำเลยนะคะ นี่นะคะยำหน่อไม้ผักแกงแกงพื้นเมืองบ้านร้านนี้นะคะ ข้าวยำ โอ้โห อาหารเยอะจริงๆเลย ยำขนมจีนไหมคะ โอ้โห อาหารการกินแน่นเลยนะคะ อืม
บอกได้ครับพี่ ถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมบอกได้
โอ้ น้ำแตงโมปั่นนะคะเนี่ย คนเยอะจริงๆเลยนะคะวันนี้ อันนี้นะคะเป็นของพื้นเมืองเนาะเป็นกระเป๋าเป็นกิจกรรมพื้นเมืองนะ เยอะจริงๆของเยอะจริงๆค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงผ้าถุงทอมือกันเลยนะคะผ้าถุงทอมือ โอ้โห ของแน่นเลย ผ้าถุงที่ระลึก โอ้โห สวยนะคะ อันนี้เป็นกล่อง กล่องเก็บของ ร้านนี้ สวยทุกอย่าง นี่เป็นผ้าของพื้นเมืองที่นี่นะคะ
อันนี้ใบละสี่สิบบาท
อันนี้ใส่อะไรคะป้า
ก็ใส่ผ้าคลุมไหล่ใส่
ใส่ของอ๋อเดี๋ยวอัดหน่อย ถือหน่อยให้จะสัมภาษณ์ป้าเขา เราอัดหน่อยอัดเดินแล้วกล้องเดินอยู่
โอ้ยมึงอ่ะเดินจ้า
กล้องเดินอยู่ มือบัง เออกล้องเดินอยู่ นี่ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ได้หลายอย่าง
เครื่องประดับอะไรก็ได้ นี่เป็น อันนี้นี่เป็นกล่องพื้นเมืองของจังหวัดน่านนะคะ สวยมากเลย ใส่อะไรก็ได้
กระดาษสา
เป็นทำจากกระดาษสา
กระดาษสาแล้วเราก็ไป
อ๋อ ผ้าเนี่ยถ้าเป็นผ้าพันอะไร
ถ้าเป็นลายสีร้อยสามสิบ
ไปไม่ได้
สีเดียวคือผ้าเหมือนกันแต่สีสีเดียว แต่อันนี้สี ผ้าหกสี
สีฟ้า สีฟ้า ข้อมือ
ไม่ ทำงานจากอันนี้เป็น
อันนี้นะคะเป็นเป็นแบบผ้าทอพื้นเมืองเขานะคะ
อันนี้เป็นผ้าไม่ใช่ค่ะ
แบบ อ๋อ
ผ้าทอเครื่อง แต่ว่าเราเป็นงานสกรีน
ผ้าทอเครื่อง อ๋อเป็นงาน
อันนี้รูปของจังหวัดน่านค่ะ
อ๋อลูกของจังหวัดนะอันนี้สวยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะซื้อไปไปที่ระลึกสักอันหนึ่งนะคะสวยมาก
รูปจากวัด สวยไหมคะ
เป็นลายนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ลายลายนี้
ลายนี้ มีผู้หญิงอันนี้เป็นผู้หญิงปั่นฝ้าย
ที่จะเป็นรูปของเออผู้หญิงปั่นฝ้ายนะคะ สวยมากเลยนะคะ
มืดไหมคะ
เห็นชัดปะ
สอง
สารเรื่องอีกนะ ที่ของแม่นั่น
อันนี้เป็นแถวบ้านย่าไม้
ปฏิรอบแล้วเนี่ย
อันนี้เป็น สกรีน
อันนี้ก็เป็นพวกเอ่อกระเป๋าพื้นเมืองนะคะ ที่เขาเย็บ เป็นของที่ระลึกพวงกุญแจนะคะ งานที่นี่สวยนะคะ เป็นกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าของฝากของที่ระลึกจังหวัดนี้นะคะ งานเขาจะสวยมาก คือแบบคนเยอะมากนะคะที่นี่